สวัสดีครับวันนี้พามาชมเหรียญหลวงพ่อคูณครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ รุ่นเสาห้า เฮงเฮง เซ็ง สีหอนะครับ <laughs> ซื้อกันยากยากครับซื้อครับ เป็นเหรียญเก่าครับเหรียญเก่า สภาพเก่าหิ่งครับ แต่ว่าเกแท้เนี่ยครับ บ่แน่ใจนะครับบ่แน่ใจเอามาให้รับชมเบิ่งนะครับ รุ่นนี้ก็สร้างอยู่ปีสามหกนะครับ พอเรียนหลวงพ่อคุณก็ออกเทแก่เกก็หลายนะครับก็เบิ่งกันไปนะครับ ก็เซาบูซ่ามากก็บ่แพงนะครับราคาก็บ่แพงครับ อันนี้ก็เป็นด้านหน้านะครับด้านหน้าเรามาชมด้านหลังครับ ชมด้านหลัง ด้านหลังนี่เขียนว่า รุ่นเสาห้าเฮงเฮง เซ็งสีอ้อนะครับ ก็จะ ก็จะเขียนพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกด่านขุนทดวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะครับ เอามาให้ชม กันนะครับเอามาให้ชมกัน เหรียญนี้ก็บูซ่ามากกับว่าแพงนะครับราคาถูกๆนะครับ ราคาถูกๆแต่ว่าเกแท้ก็บ่รู้นะครับผม ก็ไม่รู้ไม่ทราบนะครับ เห็นว่าเป็นหลวงพ่อคูณก็เลยเอามาเบิ่งนะครับมาเพราะก็ ศรัทธาในหลวงพ่อคูณมามาดูน่านขึ้นนะครับ ด้านหน้าก็จะเขียนว่าหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ เอกลักษณ์เพิ่นก็นั่งย่องย่อสูบยานะครับ ท่านใดที่มีความรู้ก็แนะนำได้นะครับว่าเป็นยังครับ น้อมรับคำตัดสินนะครับน้อมรับคำตัดสินติชมได้ครับติชมได้ ติชมได้บ่เป็นยังครับ อันนี้ก็เหรียญสภาพเดิมๆนะครับ สภาพเดิมๆเก่าๆนะครับเก่าๆ เหรียญเก่าๆ ท่านที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ห่วงก็ห่วงเดิมๆครับห่วงก็ห่วงเดิมๆนะครับ ขอขอบคุณเด้อครับทุกกำลังแรงใจครับที่แวะเข้ามารับชม เข้ามารับชม รุ่นเสาห้าเฮงเฮงสิงสีอ้อนะครับอาจจะเป็น ลูกศิษย์สาย จีนเนาะครับ สร้างถวาย บ่แน่ใจนะครับต้องไปเบิ่งศึกษาข้อมูลตาม ช่องต่างๆนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะครับ กลับมารับชม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ